สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาสังคมในวันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นจ้า
ค่ะ ในหัวข้อเรื่องที่เราจะพูดดังต่อไปนี้ก็คือ ความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรมไทย หมายถึง วิถีชีวิต ความคิดนะคะ ความเชื่อหรือค่านิยม จารีตประเพณี พิธีกรรม และภูมิปัญญาไทย ซึ่งกลุ่มชนและสังคมได้ร่วมสร้างสรรค์ สั่งสม ปลูกฝังสืบทอดเรียนรู้กันมา และได้เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามนะคะ ทางด้านจิตใจและทางด้านวัตถุค่ะ อีกทั้งวัฒนธรรมยังเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ที่หล่อหลอมให้คนไทยมีความสามัคคีกัน และเป็นวิถีชีวิตที่ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณครูจะพูดถึงประเภทของวัฒนธรรม ซึ่งประเภทของวัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง คติธรรม สอง วัตถุธรรม สาม นิติธรรม และ สี่ สหธรรมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าคติธรรมเนี่ยหมายถึงอะไร คติธรรมก็คือเป็นสิ่งที่สมาชิกในสังคมนำมาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรม อย่างเช่น ความซื่อสัตย์ ความเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที วัตถุธรรม วัตถุธรรมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้น เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ที่อยู่อาศัย เครื่องมือ เครื่องใช้ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม รวมไปถึงยานพาหนะนั่นเองค่ะ ค่ะ ในส่วนของนิติธรรม นิติธรรมเป็นสิ่งที่กำหนดขึ้น เพื่อให้สังคมเกิดความระเบียบเรียบร้อย มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยในด้านทรัพย์สินนะคะ อย่างเช่น การเคารพกฎหมาย การปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือข้อบังคับต่างๆค่ะ สหธรรมหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงแนวทางปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข อย่างเช่น จารีต ประเพณี มารยาทในการเข้าสังคมนะคะ